5 อันดับผลที่โหดที่สุดในเลโก้ อันดับที่ 5 ผลเพชร เป็นผลที่โหดมาก damage ก็แรง อึดมาก และเป็นผลของอาคาอินุ ผลที่สุดสามารถยิงนำเพรถได้ และมีพลังระเบิดเหมือนน้ำขี้ อันดับที่ 4 ผลกิโล เป็นผลที่สามารถทำให้ทุกสิ่งเป็นหินได้ เป็นผลที่มีน้ำหนักเบาที่สุด และเป็นผลที่สามารถทำให้ตัวเองเป็นอุกกาบาตได้และเป็นผลของจอมมารบู อันดับที่ 3 ผลหนาม จัดได้ว่าเป็นผลที่เกที่สุด ulti ของมันสามารถจิ้มตูดได้ อันดับที่ 2 ผลพัดลม เป็นผลของริวามะ และเป็นผลที่ damage แรงมาก และเป็นผลที่ตีเร็วที่สุดในเลโก้และบินได้ ไม่มีผลไหนที่สามารถยิงระเบิด อันดับที่ 1 ผลสปริง เป็นผลที่โกงที่สุดในเลโก้ผู้ใช้ก็คือลูเกเป็นผลที่มี damage แรงที่สุด แค่คู่ต่อสู้เห็นก็กลัวแล้ว
Subscribe for more.
Bruh. Bruh. Bruh.